นี่ครับผม โอ้โห ลงมาก็เจอเลยครับนี่ ฮูสวยๆ เลยครับนี่ นี่ครับผมครับ นี่ก็พอมีฮอยโกยอยู่ครับผมนี่ ฮอยโกย ฮอยเกล็ดข้าว นั่งเกล็ดข้าวครับ นี่ครับผม วาง ช่างจ่อยก็สิใส่เสียบตะแคง ตะแคงจักหน่อยครับผม ตะแคงมาทางหลังจักหน่อยครับผม ไง เอ้า เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ว่าแล้ว นี่ครับผม ช่างจ่อยใส่ไว้นั่นนี่ ช่างจ่อยบอกว่านี่ฮูมันหมู่บ้านนี่ครับผมนี่ สวัสดีครับ พบกับผมในช่องช่างจ่อยครับผม มื้อนี้ก็พาออกมาหาอยากหากินคือเก่าครับ พาออกมาใส่หนูเลาะข้างทาง มื้อนี้เป็นวันหยุด ก็เลยได้ออกมาแต่เว็นนะครับผม ออกมาตั้งแต่ 3 โมงแลง ตอนนี้ก็ 4 โมงแล้ว ใส่ไปได้แน่แล้วครับผม ไปใส่ โอ้ เอากับดักมาหลายอย่างเด้อมื้อนี้ นี่ครับ มีทั้งด้วงไม้ไผ่ กระลวงไม้ไผ่ ด้วง PVC ครับ กระลวง PVC นี่ โอ้ แล้วก็มีกับรุ่นใหม่ครับพ่อครับ ใส่ไปแล้วบ้างก็มีครับผม มีฟ้าลันจิ๋ว โอ้ หลายอย่างครับ หลายอย่างหลายแนวมื้อนี้ ฟ้าลันจิ๋ว นี่ครับ กับวงเดือน โมแน่ บ่โมแน่ครับผมนี่ หลายอย่างหลายแนวครับ มื้อนี้ออกมาตะเวน กับรุ่นใหม่นั่นดักเบิดไปแล้วครับผม ช่างจ่อยสิตั้งชื่อว่าม้ากระทืบโลง <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาเบิ่งนำกันว่าหน้าตาม้ากระทืบโลงสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวไปหาใส่ต่อครับผมนี่ เลาะข้างทางไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ใส่ได้มาแน่แล้ว ออกมาตะเวนครับผม ใส่กระลวงได้ไปหลายหลังเลย กับวงเดือนยังบ่ได้ใส่ครับผม อ่ะ ลืมบอก สูตรเก่าสูตรเดิม เนี่ยขี้กระต่าย ขี้กระต่าย อันนี้ก็ขี้กระต่ายครับ ในกระลวงนี่ก็ขี้กระต่าย นี่ ขี้กระต่าย นี่ ขาดไม่ได้ครับ น้ำยากันมดครับผม นี่ เขย่า เขย่าก่อนดื่ม เฮ้ย บ่แม่น เขย่าก่อนฉีด <laughs> นี่ครับผม โอ้ ได้ โอ้ย เมื่อย <laughs> ได้ โอ้ ได้ทุกคลิปครับผม นี่ได้ทุกคลิป ยังบ่พลาดเด้ครับนี่ ยังบ่พลาดเด้ ได้ทุกคลิป ผู้ใดอยากเบิ่งวิธีทำช่างจ่อยกะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคำว่าเพิ่มเติมด้วยครับเด้อ ไปกดเบิ่ง เดี๋ยวมันจะเข้าไปวิธีเฮ็ดน้ำยากันมดครับ สูตรปรับปรุงใหม่ครับผม ไปใส่กันเดี๋ยวมันสิค่ำครับ โอ้ เมื่อยเติบครับ ออกมาแต่เว็นนี่ฮ้อนครับผม วันหยุดครับผม โอ้ กับวงเดือนก็ 20 พุ้นเด้อ <laughs> หลายหลังอยู่ครับ มื้อนี้รวมๆ กันแล้วก็ 40 หลังพุ้นละ 40 กว่า รวมๆ กันแล้วทุกอย่างครับผม ได้หลายอย่างอยู่มื้อนี้ สี่อย่างห้าอย่างพุ้นละ เดี๋ยวมื้ออื่นยังมาเบิ่งกันครับว่าอุปกรณ์เฮาสิหลายส่ำใดครับผม ไป นี่ครับผม โอ้โห ลงมาก็เจอเลยครับนี่ ฮูสวยๆ เลยครับนี่ นี่ นี่ครับผม นี่ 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 เห็นบ่ครับนี่ สวยๆ เลย ใหม่ๆ เลยครับนี่ เดี๋ยวช่างจ่อยสิใส่ไว้นี่ครับ เดี๋ยวใส่ไว้นี่ ครับผม หลังนี้ช่างจ่อยก็สิใส่เป็นกับวงเดือน บ่ได้โม้ครับผม บ่ได้โม้ เหยื่อขี้กระต่ายช่างจ่อย เอ้ย เหยื่อขี้กระต่ายช่างจ่อย <laughs> โอ้ จำผิดจำถูกครับ นี่ นี่ น้ำยากันมดครับ สูตรปรับปรุงใหม่ สามปืด เอาละ เดี๋ยวรอลุ้นครับผม ฉีดน้ำยากันมดแล้วก็วางลงไปเลยครับ จากหน้าปากฮูฮอยมันโกยกินกะปูครับ มดแล่นเต็มเลย ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม ครับผม ย่างมาอีกหน่อยนึงมาเจอขวยนี่ นี่ โอ้โห นี่ครับ อยู่แน่นอนแบบนี้ อยู่แน่นอน เดี๋ยวช่างจ่อยใส่ไปนี่ครับ ปากฮูเลย ใส่ไปนี่หลังนึงครับผม นี่ ใส่ไปนี่ครับ ผมช่างจ่อยก็ลงมาจากนั้นใส่ไว้แล้วหลังนึง เป็นขอบสระครับผม ขอบสระ นี่มาเบิ่งจุดนี้กันครับ นี่ก็ผมมีฮอยโกยอยู่ครับผมนี่ ฮอยโกย ฮอยเกล็ดเข่า นั่งเกล็ดเข่าครับ นี่เกล็ดเข่าออกมานี่ครับผมนี่ นี่ครับ นี่ ฮอยนั่งกินเข่า นี่ ฮอยกินลูกเข่าครับผมนี่ เออ จะมาจากทางไหนครับผม หลังนี้ช่างจ่อยสิใส่เป็นอันนี้ครับ นี่ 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 นี่ด้วงไม้ไผ่ครับผม หาหม่องวางยาก เดี๋ยวใส่ด้วงไม้ไผ่เลยครับผม หลังนี้ กะลวงครับ บ้านช่างจ่อยเอิ้นกะลวง แต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าเพิ่นพาเอิ้นมาแล้วครับเนาะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พาเอิ้นมานี่ เหยื่อขี้กระต่ายอยู่ข้างในครับผม กะลวงไม้ไผ่ ครับผม วิธีใส่ก็บ่ยาก ใส่คือกันครับกับ PVC อะ ลอกเลียนแบบมาจาก PVC ครับผมนี่ เฮ็ดมาจาก PVC แหละ แต่ก่อนถ้าสมัยโบราณคันมันสิยาวครับผม คันมันสิยาว อันนี้ก็ดัดแปลงแก้ไขกันมาเรื่อยๆ เป็นได้ส่ำนี้ครับ ฉีดนี่ เหยื่อขี้กระต่ายฉีดเข้าข้างหลัง น้ำยากันมดช่างจ่อยครับ ใส่ได้บ่ได้ เดี๋ยวลองเบิ่งครับมื้ออื่น <laughs> ว่ากะลวงนี่มันสิเข้าบ่นะครับเนาะ โอ้ ใส่ไว้ตั้งเก้าอัน 10 อันไปเลยครับ นี่ก็ขึ้นคือกันนะครับผมนี่ นี่ครับผม แต่งบ่วงให้มันได้ครับ นี่แบบนี้ครับผม ไปใส่กันเลยครับผม นี่ครับผม วาง ช่างจ่อยก็สิใส่เสียบตะแคง ตะแคงจักหน่อยครับผม ตะแคงมาทางหลังจักหน่อยครับผม เสียบไว้จังซี่เลย เอาไว้เป็นแปลงจังซี่เลยครับ นี่ เห็นมันเงยขึ้นหน่อยๆ ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยว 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 นี่ นี่ครับ มันเงยขึ้นหน่อยๆ นี่ หมกไว้ในนี่แหละครับผมนี่ เอา เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันครับผมนี่ ครับผม ตอนนี้ช่างจ่อยก็ใส่เสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้โห มื้อนี้จัดหนักจัดเต็มครับ มื้อนี้หยุด มื้ออื่นก็หยุดอีกครับผม ช่างจ่อยเลยใส่เกือบ 50 หลังนะครับ รวมกันทุกอย่างครับผม รวมกันทุกอย่าง ออกมาตั้งแต่บ่าย 3 โมงแลง บ่าย 3 ครับ ตอนนี้ นี่ครับ 5 โมง 5 โมงครึ่ง <laughs> โอ้โห ครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกันมื้ออื่นครับผม เกือบ 50 หลัง กับดักสี่อย่างนะครับเนาะ กับดักสี่อย่างเลย เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ว่าจะมีแต้มมีตัวหรือเปล่า ได้โอกาสครับ มื้อนี้หยุด มื้ออื่นก็หยุด โอ้โห แต่บ่ไหวครับผม เคยใส่แค่ 20 ครับ 20 30 ที่ใส่ติดๆ กัน รอบนี้ใส่ติดกันแน่ ห่างกันแน่ครับ ไล่ไปเรื่อยครับ เลาะข้างทางไปเรื่อยๆ นี่มาจบอยู่จุดนี้ครับนี่ ป่าเขาเหื้อ เขานี่เพิ่นมันบ่ออกฮวงครับ เพิ่นเลยบ่ได้เกี่ยว อยู่นี่ก็อยู่ปะ โอ้ อยู่นี่ก็เป็น 10 หลังครับผมนี่ บริเวณนี้ครับผม โอ้โห จัดหนักจัดเต็มครับผม เอา เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันครับผม บ่ยามครับ ตอนนี้มีเคอร์ฟิวครับผม <laughs> ถึงบ่มีเคอร์ฟิวช่างจ่อยก็บ่ยามนะครับผม ไป เจอกันมื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับผม <laughs> พามายามหนู เบิ่งเด้อมื้อนี้สิหอบคือสิหาบ จัดหนักจัดเต็มครับผม ใส่กับดักตั้งหกอย่าง หกอย่าง เกือบ 50 หลัง เกือบ 50 หลังครับผม มีกะโหลงไม้ไผ่ กะโหลง PVC กับวงเดือนบ่ได้โม้ กับวงเดือนโม้ ปลาจิ๋วครับผม โอ้โห จัดหนักจัดเต็มครับ มื้อนี้ มื้อวานหยุด มื้อนี้ก็หยุดอีกครับผม ก็เลยมีโอกาสนะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ กับหมายข้างทางเลาะไปเรื่อยๆ เลาะไปเรื่อยๆ เกือบ 50 หลัง สิหาบคือสิหอบครับผม ไป <laughs> ไปลุ้นจุดแรกกันก่อนครับผม จุดนี้สองหลัง เป็นกับวงเดือนครับ กะโหลงไม้ไผ่ครับ คือเรียกว่าด้วงไม้ไผ่นั่นแหละครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่ง จะเป็นอย่างไรกับหมายข้างทางเรา หมู่บ้านนี่ก็จัดหนักจัดเต็ม เหยื่อขี้กระต่ายน้ำยากันมดครับผม สูตรปรับปรุงใหม่ โอ้โห เห็นแต่ไกลเลย หมากกะโหลงเงียบกริบเลย มา บ่เอาครับผม มา นี่ครับผมนี่ กะโหลงไม้ไผ่เฮาบ่เอา นี่เบิ่งฮอยมันโกยครับนี่ นี่ฮอยมันเอาหอยขึ้นมากินอีกแล้วนี่ เมื่อวานบ่มีเด้ นี่ มันยังกินหอยอยู่บ่ มันบ่เข้าบ่ นี่ครับ เงียบกริบครับผม ลุ้นกันต่อครับผม จุดนี้หลายหลังอยู่ครับ เป็นหมากกะโลงไม้ไผ่ กะลวงไม้ไผ่ กะลวงไม้ไผ่ หรือว่าด้วงไม้ไผ่นั่นแหละครับผม ช่างจ่อยลืมใส่อย่างเจ็ดอย่าง กับดักเจ็ดอย่างครับผม มีกับดักรุ่นใหม่ช่างจ่อยมาใส่นำ ช่างจ่อยที่ตั้งชื่อว่าเป็นม้ากระทืบโลงนะครับผม <laughs> อยู่นี่ครับหมากกะโลงไม้ไผ่ จะเป็นอย่างไรไม่รู้ โอ้ เงียบกริบครับผมนี่ นี่ ฮูมันอยู่นี่ครับผม มันบ่เข้าวะ นี่ครับฮูมันนะ ไปลุ้นกันต่อครับผม โอ้โห ลุ้นหมากคันเมื่อกี้นี่ครับ หมากกะโลงมาทำงานนี่ครับผม กะโลงไม้ไผ่เงียบกริบเงียบกริบครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นที่ช่างจ่อยถ่ายฮูให้เบิ่งครับผม ถ่ายฮูถ่ายขวยให้เบิ่งว่าสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ มันจะเอาหรือเปล่าบ่รู้นะ ฮูมันอยู่ทางพี้ ฮูหนึ่ง อีกอันหนึ่งขวยหนึ่งอยู่ทางพุ้น เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อนครับผม เป็นยังไง เป็นยังไง เอ้า เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ว่าแล้ว นี่ นี่ครับผม ช่างจ่อยใส่ไว้นั่นนี่ ช่างจ่อยบอกว่านี่ฮูมันหมู่บ้านนี่ครับผมนี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เก็บ แต้มแรกมาสักทีครับผม เข้าแก๊บ <laughs> หมากกะโลงสงสัยมันบ่ค่อยเข้านะครับเนาะ มันยังบ่อดอาหารมั้ง มันบ่ค่อยเห็นหรือว่ามันเป็นจังไดนะครับเนาะ โอ้ ไส้สวยครับตัวนี้ ใหญ่ โอ้ ก้านคอเต็มๆ ครับผม นี่ครับผม เป็นกับบ่ได้โม้ครับผมเนี่ย โอ้โห เนี่ยขี้กระต่ายช่างจ่อยน้ำยากันมดครับผม สูตรปรับปรุงใหม่ ได้การ ได้การครับผม เบิ่งมาหมากกะโลงอย่างเดียวยังบ่ถืกครับผม พอมาเบิ่งไอ้กับวงเดือนบ่ได้โม้นี่ถืกเลยครับผมนี่ เบิ่งในถุงหมานครับผม ใส่สวยๆ เลย นี่ครับผม โอ้โห สวยงาม จะได้หาบหรือได้หอบครับผมมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวไปกันต่อหนึ่ง ไอ้หลังมันเป็นม้ากระทืบโลงครับ กับดักรุ่นใหม่ครับผม ใส่ไว้ตามทาง ถืกนี่แล้วมันจะไปถืกว่าอยู่ผลคงจะบ่มีหรอมั้ง เอาแต่ไปลุ้นกันเบิ่งครับผม ไป ครับผม ลองไปลุ้นกันเบิ่งครับผม ตัวนี้เป็นกับดักรุ่นใหม่ ช่างจ่อยใส่ไว้ใส่เนาะ หมาอยู่นี่ หมาอยู่นี่ โอ้ นี่เลยครับ มโหฬารครับ อันนี้ใส่ตามทางครับผมนี่ นี่ เป็นบ่วงจังซี่ครับผมนี่ เวลามันเหยียบอันนี้ลงก็เรียบร้อยครับผมนี่ ตับ <laughs> มันก็หัดจวด เอาเก็บครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหลังครับ หลังขวยใหญ่ช่างจ่อยวางไว้ปากฮูน่ะ จะเป็นอย่างไร โอ้ย บ่เอาอีหลีครับ ปากฮูนี่สงสัยมันระแวงมั้ง อุตส่าห์เอาดินถมไว้ครับนะ อุตส่าห์เอาดินถมกลับไว้นะครับ ปากฮูนะ มันบ่อยู่บ่ มันจังใด เดี๋ยวไปเบิ่งหลังนี่ก็ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังนี่สิ ช่างจ่อยดักไว้ข้างล่างพี้ กันระแวงอีกหลังหนึ่งครับผม เป็นจังใด ดูเดี๋ยวเบิ่งดู กันระแวง โอ้ เงียบครับผม น่าจะมีหนูตัวเดียวนั่นแหละครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม จุดขอบสระ หลายหลังอยู่ ใส่อ้อมสระไว้ที่ช่างจ่อยใส่มือ กระลวงให้เบิ่งนะครับ กระลวงไม้ไผ่เนี่ย เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งหลายหลังอยู่ครับอยู่นี่ ทั้งฟ้าลั่นจิ๋ว ทั้งกับดักหมู่บ่หมู่ครับผม ถ้าช่างจ่อยจำบ่ผิดนะ มีฮอยกัดหญ้าเขียวๆอยู่ตรงนี้ ก็ฮอยมันโกยครับที่ช่างจ่อยถ่ายให้เบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิวางไอ้กับวงเดือนจังใดครับผม ช่างจ่อยเลยใส่หมากกะโลงไม้ไผ่ไว้ มันจะเข้าหรือเปล่าบ่รู้เนาะ ป่าตำแยซะด้วยนะ เมื่อวานนี่เกือบนั่งคุบ <laughs> หมากหมามุ้ยบักตำแยครับผม นี่ เครือมันเต็มตึงเลยนี่ ช่างจ่อยใส่ไว้นี่ เป็นไง โอ้ย เงียบครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม กระลวงไม้ไผ่ที่ช่างจ่อยถ่ายเบิ่งครับผม วานนี่ จะเป็นยังไง จะเป็นยังไง โอ้โห เงียบกริบครับผม บ่เข้าไหม นี่ครับผม นี่ นี่ บ่เข้านี่ โอ้ย หนูมันย้ายแล้วมั้งนี่ มันบ่ได้กัดหญ้าเลยมึก ไปลุ้นกันต่อครับผม มันอยู่หลังข้างกันนี่ละบ่ นี่หลังนี่ เห็นฮอยมันกัดเขียวๆ เห็นรอยมันกัดเขียวๆอยู่ โอ้ โอ้ ยากๆ เป็นยังไง มีโตบ่ล่ะ เข้าบ่ ได้อยู่ใส่ โอ้ย เงียบกริบครับผมเนี่ย ฮอยอิหยังมันกัดเขียวๆ นี่ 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 หนูเด้ ช่างจ่อยว่านี่ มันบ่มาบ่นะ นี่ครับ ฮอยกัดเขียวๆ ใหม่ๆเลยนี่ สรุป <laughs> หมายสระ ขอบสระบ่ได้พอโต โอ้โหย หมายยังงามครับผม มีฮอยกัด ฮอยหยังเขียวๆ ที่ช่างจ่อยถ่ายเบิ่งครับผม บ่ถืก โอ้ ไปแล้วค่อยมาแก้มือใหม่ครับผม ไป เหลืออีกสองสามจุดครับผม ไป ไปลุ้นกันต่อครับผม จุดนี้ก็มีหลายหลังอยู่ ช่างจ่อยมาใส่ไปหลายมื้อวานนี่ได้ไปสองตัวแต่บ่ได้ถ่าย ก็เลยเห็นร่องรอย มีร่องรอยอยู่ครับผม มีฮอยกัดหญ้าอยู่ แต่บ่รู้ว่ามันจะเข้าน้ำยาหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้ก็เจอพระเจ้าออกหากินสามสี่คนครับผม บ่ได้จักตัว <laughs> โอ้ ของช่างจ่อยสิเป็นจังได๋นี่ นี่ครับ ฮอยมันโกยก็มีอยู่เด้นี่ นี่ครับผม นี่ช่างจ่อยใส่ไว้เสื่องไว้ทางนี้ โอ้ย เงียบกริบครับผมนี่ ไปเบิ่งหลังนี้ดิ ดูหลังนี้สิ หลังนี้สิ เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้ย เงียบกริบคือเก่าครับผม จุดนี่ <laughs> ก็บ่ได้พอโตครับผม โอ้โห เงียบกริบ หอบแท้ๆ มื้อนี้ โอ้ หมายก็งามอยู่ครับ ฮอยกัดหญ้าเขียวๆ เลย โอ้โห ไป เหลืออีกจุดหนึ่งครับ ทางพู้น ไปลุ้นกันต่อครับผม จุดสุดท้าย โอ้โห เบิ่งมาเงียบกริบ เงียบกริบครับผม อื้อหือ จุดนี้สิเป็นจังไดบุนี่ โอ้ ได้หอบแท้ๆ ช่างจ่อยว่าได้ตัวเดียวนี่แหละ เงียบกริบครับผมเนี่ย นี่ครับผม หมายเขาเจ้า เอาไปกินเลยก็บ่จักครับผมนี่ โอ้โห พอได้แจ้งแล้วก็แจ้งไวคือกัน หมุนไปนี่ครับผม หมุนทะลุออกไปนี่น้อยเดียว อยู่ใส่ อยู่นี่หลังหนึ่งตัวของช่างจ่อย ใส่ไปกลางๆ นี่หลังหนึ่งเป็นยังไง หมุนเบิ่ง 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 โอ้ เงียบกริบครับผมเนี่ย ครับผม ตอนนี้ช่างจ่อยก็เบิ่งไปเลยครับ ว่าเบิดก็บ่เบิดดอก เหลือหลังหนึ่งอยู่พู้น ไอ้กับไอ้ฟ้าลานจิ๋ว โอ้ นี่ ทั้งเบ็ด โอ้ สรุปว่า <coughs> โอ้ย สรุปว่าหอบครับผม บ่หาบ คลิปนี้ โอ้ย มันสิหาบเต็มที่จังไงครับผม หมายก็งามอยู่เลยครับ หมายก็งามอยู่ กัดเขียวหลึมๆ โอ้ ถึงมือมันบ่หมาน มันก็บ่หมานอีหลี คือเพิ่นว่าเด้อครับเด้อ โอ้ ช่างจ่อยใส่กับดักตั้งเจ็ดอย่างแปดอย่างนี่ นี่เห็นบ่นี่ โอ้ จักอีหยังไม่หยังนี่ เต็ม เต็มอึ้งตึงครับนี่ นี่ โอ้โห จักอีหยังครับนี่ เยอะแยะไปหมดเลย สิหาบหรือสิหอบนี่ ได้หอบครับ โอ้ นี่ ทั้งบักกะโลงนี่ มากระทืบโลงช่างจ่อยตั้งชื่อไว้ <laughs> โอ้ นี่ครับ บักกะโลงเต็มถุงเลย โอ้ ตะกร้านี่อีกนี่ นี่ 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 โอ้ จักฟ้าลั่นจิ๋ว ไอ้ จักฟ้าลั่นจิ๋ว จักอีหยังครับนี่ เต็มอึ้งตึง หอบครับผม มื้อนี้หอบ โอ้โห นี่ ยังดีครับ ยังมีแต้มปลอบใจครับผม ยังมีแต้มปลอบใจ ได้แต้มหนึ่งครับผม บ่แน่เด้อ หลังพุ้น ฟ้าลั่นจิ๋วหลังพุ้นอาจจะถืกก็ได้ครับผม สรุปผลงานอยู่นี่ก่อน ถ้าถืกเดี๋ยวช่างจ่อยถ่ายให้เบิ่ง ถ้าบ่ถืกก็จบเลยครับผม <laughs> โอ้ย หอบ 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 เนี่ย มีฮอดเบ็ดปลาไหลครับ แต่เบ็ดปลาไหลเมื่อวานได้ไปแล้วครับ สองแต้ม สองแต้มใหญ่ๆ เลยเด้ สองแต้มนี่ก็ โอ้ ใหญ่เติบครับผม เกือบซ้ำขวดเอ็มร้อยอะ <laughs> ได้ไปสองตัวเนี่ย เช้ามาบ่มีจักตัวครับผม โอ้ ว่าได้หาบคักๆ อุตส่าห์หยุดงาน ดีใจว่าได้หยุดงานเด้นี่ ว่าได้หยุดงานจักสองมื้อ เพิ่นว่าใส่คักๆ เบิ่งมื้อวานนี่ โอ้โห อุตส่าห์เลาะตั้งแต่ 3 โมงแลง ยันเกือบ 6 โมงครับผม โอ้โห สรุปว่าได้หอบครับ ได้หอบ อ่ะ มีผลงานอยู่แต้มหนึ่งครับผม มีผลงานอยู่แต้มหนึ่ง โอ้ ใหญ่เติบครับนี่ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ โอ้ บ่ค่อยเข้าแก๊บครับผม มื้อนี้ <laughs> โอ้ย หอบ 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 โอ้ย จะอีหยังมาอีหยังครับผม เบ็ด เบ็ดปลาไหล เบ็ดปลาไหล โอ้ย คัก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  เอาหอบกัน โอ้ย โอ้ เอามา ไป โอ้ ไปครับ กลับบ้านกัน